สวัสดีทุกทุกท่าน วันนี้หมอรินมาลงคลิปเฉลยให้แล้วนะคะ มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะสำหรับคนที่เลือกเลขไว้ในใจแล้วนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังการหกล้มตกบันไดตกจากที่สูงนะคะ ไพ่ใบที่สอง คนโสดนะคะจะมีแฟนนะคะ ช่วงนี้นะ ฉะนั้นขอให้คนที่เข้ามาเป็นคนที่ดี คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ไพ่ใบที่สาม ช่วงนี้คุณมีความเครียดความวิตกกังวลอยู่ในใจนะคะ และไม่สามารถบอกใครได้ ฉะนั้น ถ้าคุณมีที่ปรึกษาที่ดี การที่คุณได้ระบายออกจะทำให้คุณโล่งและรู้สึกดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆนะคะ ใครเลือกเลขไหนอยู่นะคะ ก็มาดูคลิปเฉลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เมื่อมีโชคนะคะ ขอให้ทุกคนแบ่งเงินทำบุญนะคะ เฮงเฮงรวยรวยสำหรับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ค่ะ